วันที่ 12 ตุลาคม ปี 1945 วันที่ธงแห่งอิสรภาพได้โบกสะบัดเป็นครั้งแรกเหนือแผ่นดินล้านช้างที่รวมเป็นหนึ่ง แต่น่าเศร้า วีรบุรุษผู้นำการประกาศเอกราชในวันนั้น แทบจะกลายเป็นเพียงเงาจางๆ ในความทรงจำของคนรุ่นหลัง นี่คือเรื่องราวของสมเด็จเจ้ามหาอุปราชเพชรราช รัตนวงศา ผู้นำคณะลาวอิสระ และการต่อสู้เพื่อเอกราชที่ถูกประวัติศาสตร์ฉบับทางการลบเลือน เพื่อเปิดทางให้กับเรื่องเล่าของผู้ชนะในยุคสมัยต่อมา สิงหาคมปี 1945 จักรวรรดิญี่ปุ่นยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง อินโดจีนที่เคยอยู่ภายใต้การยึดครองของญี่ปุ่นและอำนาจของฝรั่งเศส บัดนี้เกิดสภาวะสุญญากาศทางอำนาจขึ้นอย่างฉับพลัน สำหรับลาว นี่คือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ณ ศูนย์กลางของความเคลื่อนไหวนี้ คือบุรุษผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล สมเด็จเจ้ามหาอุปราชเพชรราช รัตนวงศา นายกรัฐมนตรีแห่งหลวงพระบาง พระองค์ทรงเล็งเห็นว่านี่คือโอกาสทองที่จะปลดแอกชาติจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสที่ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ และรวบรวมดินแดนลาวที่กระจัดกระจายให้เป็นปึกแผ่น พระองค์ไม่รอช้า ทรงรวบรวมกลุ่มข้าราชการและปัญญาชนหัวก้าวหน้าที่รักชาติ ก่อตั้งขบวนการลาวอิสระขึ้น ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ทรงลังเลและต้องการให้ฝรั่งเศสกลับมาคุ้มครองดังเดิม เจ้าเพชรราชกลับทรงเลือกเดินในเส้นทางที่ต่างออกไป พระองค์ทรงตัดสินใจปลดแอกประเทศชาติด้วยพระองค์เอง และในวันที่ 12 ตุลาคม 1945 รัฐบาลลาวอิสระที่นำโดยเจ้าเพชรราชก็ได้ประกาศเอกราชของประเทศลาวอย่างเป็นทางการ พร้อมจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้น ถือเป็นครั้งแรกที่ดินแดนล้านช้างได้กลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ชื่อประเทศลาวที่มีเอกราชและรัฐธรรมนูญของตนเอง นี้คือช่วงเวลาแห่งความปีติยินดีและความหวังของชาวลาวทั่วทั้งแผ่นดิน อย่างไรก็ตาม เสรีภาพที่ได้มานั้นช่างแสนสั้น เพียงไม่กี่เดือนต่อมา กองทัพฝรั่งเศสที่ตั้งตัวได้ก็กลับเข้ามาทวงอาณานิคมคืน รัฐบาลลาวอิสระที่เพิ่งถือกำเนิดและขาดแคลนกำลังอาวุธ ไม่อาจต้านทานแสนยานุภาพของมหาอำนาจได้ เดือนเมษายน ปี 1946 ฝรั่งเศสยึดเวียงจันทน์และหลวงพระบางคืนได้สำเร็จ คณะรัฐบาลลาวอิสระรวมทั้งเจ้าเพชรราชต้องลี้ภัยข้ามแม่น้ำโขงมายังฝั่งไทย และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้ประวัติศาสตร์ถูกเขียนทับซ้อนกันหลายชั้น หลังการต่อสู้ของขบวนการชาตินิยมทั่วอินโดจีนทวีความรุนแรงขึ้น ในที่สุดปี 1953 ฝรั่งเศสได้มอบเอกราชอย่างเป็นทางการให้แก่ราชอาณาจักรลาวภายใต้การนำของพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ เอกราชฉบับนี้เองที่กลายเป็นชนวนของสงครามกลางเมือง เพราะในขณะที่ฝ่ายราชอาณาจักรพอใจกับสิ่งที่ได้รับ แต่เจ้าสุภานุวงศ์ พระอนุชาต่างพระมารดาของเจ้าเพชรราช ได้ปฏิเสธเอกราชที่ได้รับมานี้ และเลือกเส้นทางการต่อสู้ด้วยอาวุธ โดยหันไปร่วมมือกับขบวนการเวียดมินห์ของโฮชิมินห์ ก่อตั้งแนวลาวฮักชาติ หรือที่รู้จักกันในชื่อประเทศลาว ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายคอมมิวนิสต์ การต่อสู้ดำเนินไปอีกยาวนานเกือบ 30 ปี จนกระทั่งในปี 1975 ขบวนการประเทศลาวที่นำโดยพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ก็สามารถยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ได้สำเร็จ เมื่อพรรคประชาชนปฏิวัติลาวกลายเป็นผู้คุมอำนาจเบ็ดเสร็จ ประวัติศาสตร์ฉบับผู้ชนะก็ได้ถูกสร้างขึ้น เรื่องราวการต่อสู้เพื่อเอกราชของเจ้าเพชรราช รัตนวงศา ถูกเล่าขานขึ้นใหม่ โดยมีพรรคเป็นศูนย์กลาง ประวัติศาสตร์ฉบับทางการได้ให้ความสำคัญกับปฏิวัติอันยาวนานของพรรคว่าเป็นผู้นำพาประเทศชาติสู่เอกราชที่แท้จริงและสมบูรณ์ในปี 1975 บทบาทของเจ้าเพชรราช รัตนวงศา บิดาแห่งเอกราชลาวสมัยใหม่ ถูกทำให้เลือนหายไปอย่างเป็นระบบ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พระองค์ถูกลบออกจากหน้าประวัติศาสตร์กระแสหลัก แม้ประวัติศาสตร์ทางการอาจจะไม่ได้จารึกชื่อของพระองค์ไว้ในฐานะวีรบุรุษแถวหน้า แต่ในหัวใจของชาวลาวจำนวนไม่น้อย สมเด็จเจ้ามหาอุปราชเพชรราช รัตนวงศา ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเอกราชครั้งแรก เป็นผู้จุดประกายความหวัง และเป็นวีรบุรุษในเงาที่รอวันให้คนรุ่นหลังได้กลับมาค้นพบ และมอบตำแหน่งแห่งที่อันถูกต้องให้แก่พระองค์ในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติอีกครั้ง เพราะประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของผู้ชนะ แต่คือความจริงทั้งหมดที่ประกอบกันขึ้นเป็นจิตวิญญาณของชาติ และวันที่ 12 ตุลาคม 1945 คือความจริงที่ไม่อาจลบเลือนได้